คุณธนินท์ เจียรวนนท์เป็นนักธุรกิจชาวไทยผู้เป็นเจ้าของกลุ่มเครือบริษัทเจริญโภคภัณฑ์หรือ ซี พี Group ได้ขยายกิจการอย่างต่อเนื่องครอบคลุมหลากหลายธุรกิจเช่น อาหาร การเกษตร ค้าปลีก และโทรคมนาคม ด้วยวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล คุณธนินท์ได้สร้างเครือข่ายธุรกิจในระดับโลก และได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในนักธุรกิจที่ทรงอิทธิพลที่สุดในเอเชีย คนยิ่งทำเยอะก็ผิดเยอะ คำพูดของคุณธนินท์ที่ว่าถ้าคุณทำสิบอย่างสำเร็จสักสามอย่างก็ถือว่าเก่งแล้ว คนยิ่งทำเยอะก็ผิดเยอะ สะท้อนให้เห็นถึงความจริงของการทำธุรกิจหรือการดำเนินชีวิตที่ไม่ใช่ทุกสิ่งจะประสบความสำเร็จ คุณธนินท์เน้นให้เห็นว่าการลงมือทำอย่างมากมายเป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะในจำนวนมากที่ลงมือทำแม้บางสิ่งอาจจะล้มเหลว แต่หากสิ่งที่ประสบความสำเร็จเพียงไม่กี่อย่าง การกล้าที่จะเสี่ยงและยอมรับความผิดพลาดเป็นสิ่งที่นักธุรกิจต้องเรียนรู้และสร้างความสำเร็จที่ยั่งยืน สนับสนุนรายการโดยชีวิตตา ปวดเมื่อยนึกถึงชีวิตตา